เรื่องที่6เหมือนถูกไฟไหม้เพราะกรรมของตน พระพุทธภาษิต อัฏฐปาปานิกัมมานิกรังพาโลนะพุชติ เสหิกัมเมหิ ทุมเมหิ อคิ ดัตโทวะตัปปติ แปลความว่า คนพาลทำบาปกรรมอยู่ย่อมไม่รู้ เขามีปัญญาชั่วย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตนเองเหมือนถูกไฟไหม้ อธิบายความ พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า คนพาลไม่ได้ทำบาปเพราะความโกรธอย่างเดียวเท่านั้น แต่ขณะทำอยู่ก็ไม่รู้สึก วงเล็บเปิดคือไม่รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นบาปทั้งนี้เพราะดวงจิตมืดเพราะความหลงหรืออวิชชาวงเล็บปิด ท่านกล่าวว่าที่ว่าย่อมไม่รู้นั้นอธิบายว่าไม่รู้ว่าผลของบาปจะเป็นอย่างไร ความไม่รู้นั้นอย่างหนึ่งแต่บางคนก็ทำทั้งที่รู้คือรู้ทั้งบาปและผลของบาปแต่ที่ทำไปก็เพราะทนต่ออำนาจกิเลสไม่ได้บ้าง ความจำเป็นบางอย่างบังคับบ้าง ที่ว่าทนต่ออำนาจกิเลสไม่ได้นั้นเช่นทนต่อความโลภความรักความใคร่ความโกรธและความหลงเป็นต้นไม่ได้ บางคนก็ทนต่อแรงผลักดันภายในอันเป็นอุปนิสัยของตนไม่ได้ เพราะสิ่งนั้นได้สั่งสมมานานจนมีอำนาจเหนือความรู้สึกผิดชอบของตน เพราะอุปนิสัยของแต่ละคนย่อมมีขึ้นจากผลรวมแห่งกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมที่เขาสั่งสมมาเป็นเวลานานนั่นเอง สิ่งนี้เองจะสร้างแรงผลักดันอย่างรุนแรงให้เขาทำกรรมชั่วหรือกรรมดี โดยที่เจ้าของไม่อาจต้านทานได้ ดูความกรุณาของพระพุทธเจ้าที่มีต่อหมู่สัตว์เนื่องจากทรงสั่งสมมานานจนไม่มีอำนาจใดมาทำลายได้ นอกจากนี้ยังมีความจำเป็นบางอย่างที่บังคับให้คนทำความชั่วทั้งๆที่ไม่อยากทำ เช่นความอดอยากโรคภัยไข้เจ็บเรื้อรังจนผู้เจ็บรู้สึกว่าทำอย่างไรก็เอาทั้งนั้นขอให้โรคหายก็แล้วกัน รวมความที่ข้าพเจ้ากล่าวในที่นี้ถึงสาเหตุของการทำความชั่ว3ประการคือ 1. ทนอำนาจยั่วยวนของกิเลสไม่ได้ 2. อุปนิสัยหรือวาสนาหรือสันดานโน้มไปในทางชั่ว 3. ความจำเป็น แต่นักศีลธรรมและนักศาสนาเห็นว่าการอ้างความจำเป็นเพื่อทำชั่วนั้นไม่ถูก คือไม่ควรอ้างความจำเป็นใดๆเพื่อทำชั่ว ถ้าจะอ้างกันแล้วทุกคนก็อ้างได้ เมื่อมีความจำเป็นเกิดขึ้นก็ควรหาทางแก้ไขโดยวิธีอันถูกต้องตามศีลธรรม หรือมีความอดกลั้นเพิ่มขึ้น ปัญหาเรื่องอะไรดีอะไรชั่วอะไรถูกอะไรผิดนั้นเป็นปัญหาสำคัญของนักจริยศาสตร์ ทั้งนี้พระศาสนาประเพณีและความเชื่อถือแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกัน การกระทำอย่างเดียวกันอาจได้รับความนิยมในสังคมหนึ่งว่าดี แต่อีกสังคมหนึ่งประเทศหนึ่งถือว่าชั่ว อะไรคือความดีหรือความชั่วสากล อะไรคือความถูกหรือความผิดสากล จริงอยู่มีกฎแห่งศีลธรรมบางอย่างที่ยอมรับกันทั่วโลกว่าถูกต้อง เช่นความกตัญญูกตเวทีความขยันหมั่นเพียรความมีเมตตากรุณาความยุติธรรม แต่อย่างไรก็ตามในธรรมเหล่านี้มีข้อยกเว้นอยู่มากมายเกี่ยวกับบุคคลกาลเทศะ สมมุติว่าเราจะตั้งปัญหาขึ้นว่าความยุติธรรมคืออะไรเราสามารถให้คำจำกัดความได้โดยไม่ยากว่า ความยุติธรรมคือการลงโทษคนที่ควรลงโทษยกย่องคนที่ควรยกย่อง ใครควรได้รับสิ่งใดก็ให้เขาได้รับสิ่งนั้นตามสมควรแก่กรรมของเขา แต่พอมีปัญหาแทรกซ้อนเข้ามาว่าคนอย่างไรควรได้รับการยกย่องคนอย่างไรควรได้รับการลงโทษ คำตอบก็บานปลายออกไปและมีข้อยกเว้นมากมายเพราะจะต้องพิจารณาถึงกฎหมายของรัฐขนบประเพณีความนิยมของบ้านเมืองหรือของคนในกลุ่มนั้นมาประกอบการกระทำด้วย ด้วยเหตุนี้นักจริยศาสตร์จึงกล่าวถึงศีลธรรมสองอย่างไว้ เรียกในภาษาอังกฤษว่า positive morality และ ideal morality Positive morality นั้นหมายถึงศีลธรรมที่ยอมรับปฏิบัติกันตามธรรมเนียมประเพณี หรือข้อบังคับทางศาสนา แม้ไม่มีเหตุผลเพียงพอก็ต้องทำหรือต้องเว้น เรื่องนี้มีปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วไป ใครไม่ทำสิ่งที่กลุ่มชนนั้นบัญญัติให้ทำหรือไม่เว้นสิ่งที่เขาบัญญัติให้เว้นก็อาจเป็นคนเสีย เป็นคนไม่ดีตามความรู้สึกของสังคมนั้นหรือประเทศนั้น Positive morality นี่เองเป็นโครงร่างสำคัญของกฎทางจริยศาสตร์ ที่ชุมนุมชนต้องยอมรับว่าเป็นหลักที่ถูกต้อง สำหรับตัดสินคุณค่าอันแท้จริงของการกระทำและแสดงออกในรูปแบบของการตัดสินใจว่า สังคมพอใจหรือไม่พอใจในการกระทำเช่นนั้น ตัวอย่างสังคมของเรายอมรับว่าการฆ่าสัตว์เป็นบาปการฆ่าคนเป็นบาปหนัก ทั้งที่คนบางคนสมควรจะถูกฆ่าเหลือเกิน เพราะอยู่เป็นภัยต่อสังคมเขาก่อความเดือดร้อนวุ่นวายแก่สังคมมากเหลือเกิน พิจารณาโดยเหตุผลแล้วการฆ่าคนเช่นนั้นไม่น่าจะบาป แต่เมื่อใจได้รับการอบรมจนเคยชินกับคำว่าการฆ่าคนเป็นบาป ดังนี้ผู้ฆ่าก็อดหวาดหวั่นต่อบาปมิได้ ด้วยเหตุนี้ ผู้พิพากษาบางท่านเมื่อสั่งประหารชีวิตคนแล้ว วงเล็บเปิดความจริงเขาทำตามหน้าที่และตามตัวบทกฎหมายวงเล็บปิด ก็อดหวาดหวั่นไม่ได้จึงต้องรดน้ำมนต์บ้างและทำอย่างอื่นบ้างเช่นทำบุญใส่บาตรพระเพื่อให้จิตใจดีขึ้น รวมความว่า positive morality นั้นคือศีลธรรมที่ยอมรับปฏิบัติกันในสังคม มาในรูปของขนบประเพณีความเชื่อถือและหลักทางศาสนาซึ่งแน่ละจะต้องแตกต่างกันไปตามกาลเทศะ สังคมพุทธถือว่าการฆ่าวัวเป็นบาปหนักอย่างหนึ่งแต่สังคมอิสลามไม่ถือว่าบาปถือว่าเป็นบุญเสียอีก จึงส่งเสริมให้ฆ่าไม่มีความตะขิดตะขวงใจในการฆ่านั้น ทำนองเดียวกับที่พระในพระพุทธศาสนาฉันเนื้อสัตว์ได้โดยไม่ต้องระแวงในความเศร้าหมองแห่งศีลของตน แต่สังคมฮินดู หมายถึงพระฮินดูจะไม่ยอมแตะต้องเนื้อสัตว์เลย ส่วน ideal morality นั้น พยายามแสวงหาความดีในตัวมันเอง Good in themselves ความดีหรือความชั่วที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับความเห็นของสังคม มันดีในตัวเองของมันเองและชั่วในตัวของมันเอง อย่างที่ คูดเวิร์ด กล่าวว่า ความดีหรือความชั่วนั้นมีธรรมชาติหรือลักษณะที่แน่นอนตายตัวไม่ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนหรือสัญญาใดๆทั้งสิ้น ความแตกต่างทางศีลธรรมนั้นตัดสินไม่ได้ด้วยเจตจำนงของบุคคลหรือแม้ของพระเจ้า ลำพังแต่เจตจำนงอย่างเดียวไม่สามารถกลับดีให้เป็นชั่วหรือกลับชั่วให้เป็นดีได้ เหมือนเราไม่สามารถคิดสีขาวให้เป็นสีดำหรือสีดำให้เป็นสีขาว ความยุติธรรมคือความดีอย่างหนึ่งเป็นสิ่งไม่เปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งยั่งยืนมันเป็นสิ่งที่เป็นไปตามกฎธรรมชาติ ไม่ใช่ใครจะนึกคิดปรุงแต่งเอาได้ non artificial กฎนี้มีอยู่ในส่วนสำคัญที่สุดของสิ่งทั้งปวง กฎนี้แม้สังคมจะไม่รู้แจ้งแต่มันก็เป็นของมันอย่างนั้นมันมีเหตุผลในตัวของมันอย่างเต็มที่ คำของคุดเวิร์ด ตรงกับพระดำรัสของพระศาสดาเรื่องธรรมนิยามธรรมธาตุที่ทรงแสดงว่า ใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามสิ่งทั้งปวงย่อมทรงลักษณะของมันไว้ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามความเข้าใจหรือไม่เข้าใจของคนกล่าวคือสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา นักปราชญ์เพียงเข้าไปรู้ความตามที่มันเป็นจริง แล้วนำมาเปิดเผยแสดงให้รู้กันเท่านั้น ตามในที่กล่าวมานี้เมื่อบุคคลประกอบกรรมชั่วหรือกรรมดีจะโดยรู้หรือไม่รู้ก็ตามผลย่อมเกิดขึ้นตามธรรมชาติ มันมีเหตุผลอยู่ในตัวของมันเองเหมือนบุคคลปลูกต้นไม้จะรู้จักชื่อมันหรือไม่ก็ตามมันย่อมออกใบดอกและผลตามชนิดของมัน จะเป็นนักพฤกษศาสตร์ปลูก หรือตาสีตาสาปลูกก็ไม่สามารถเปลี่ยนชนิดของต้นไม้นั้นได้ เมื่อเมล็ดพืช มันเป็นมะม่วงมันต้องเติบโตขึ้นเป็นมะม่วงเมล็ดพืชเป็นทุเรียนมันต้องเติบโตขึ้นเป็นทุเรียน ความแตกต่างมีเพียงว่านักพฤกษศาสตร์ รู้หลักวิชาอาจทำได้เหมาะสมกว่าทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตเร็วกว่าและมีผลยั่งยืนกว่าคนปลูกไม่เป็นต้นไม้อาจตายตั้งแต่เล็กๆวิธีทำความดีก็ต้องศึกษาเหมือนกันเพื่อให้ผลดีเต็มเม็ดเต็มหน่วยส่วนวิธีทำชั่วนั้นไม่ต้องศึกษาเพราะท่านสอนให้เว้นความชั่วทั้งปวง หากจะศึกษาก็ศึกษาวิธีเว้นความชั่วและศึกษาให้รู้ว่าอะไรชั่ว เพื่อจะได้เว้นสิ่งที่ควรเว้น คนทำความชั่วอยู่เสมอต้องเดือดร้อนเพราะความชั่วของตนดังเรื่องต่อไปนี้ เรื่อง อาชะคระเปะเปรต พระศาสดาทรงแสดงเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ที่พระเวฬุวันเมืองราชคฤห์ ความว่า สมัยหนึ่งพระมหาโมคคัลลานะกับพระลักขณะ ลงจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นสัตว์ตนหนึ่งคืออาชะคระเปรตด้วยจักษุทิพย์ เปลวไฟลุกขึ้นจากหางของมันลามไปจนถึงหัว ลุกหัวลามไปถึงหาง ลุกจากหัวและหางทั้งสองไปรุมอยู่ที่กลางตัว พระมหาโมคคัลลานะเห็นดังนั้นจึงยิ้มน้อยๆ เมื่อพระลักขณะถามว่ายิ้มอะไรท่านตอบว่าบัดนี้มิใช่เวลาตอบปัญหาขอท่านจงถามในสำนักพระศาสดาเถิด เมื่อกลับจากบิณฑบาตฉันเสร็จแล้วพระเถระทั้งสองเข้าเฝ้าพระศาสดา พระลักขณะถามอีก พระมหาโมคคัลลานะจึงเล่าให้ฟังว่า ได้เห็นเปรตตนหนึ่งเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น สัตว์เห็นปานนี้ท่านไม่เคยเห็นเลย พระศาสดาทรงสดับแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกของเราเป็นผู้มีจักษุแล้ว ภิกษุทั้งหลายแม้เราเองก็เคยเห็นเปรตนั้นที่โพธิมณฑลอันเป็นที่ตรัสรู้แต่เราไม่พูด เพราะเกรงว่าพูดไปหากคนไม่เชื่อความไม่เชื่อนั้นไม่เป็นความดีสำหรับผู้นั้น บัดนี้เราได้มหาโมคคัลลานะเป็นพยานแล้วจักพูด เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามถึงปุพกรรมของเปรตนั้นจึงตรัสว่า ในกาลแห่ง พระกัสสปทศพลเศรษฐีคนหนึ่งชื่อสุมงคลเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ได้สละทรัพย์เป็นอันมาก สร้างอารามถวายสงฆ์มีพระกัสสปพุทธเจ้าทรงเป็น ประมุข วันหนึ่งเศรษฐีไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่เช้าตรู่ เห็นโจรคนหนึ่งนอนเอาผ้ากาสายะคลุมหัวมีเท้าเปื้อนโคลนนอนอยู่ที่ศาลาหลังหนึ่งใกล้ประตูเมืองจึงกล่าวขึ้นว่า เจ้าคนนี้เท้าเปื้อนโคลนคงจะเป็นมนุษย์ที่ชอบเที่ยวกลางคืนเป็นแน่แท้ แล้วเดินเลยไป โจรได้ยินเสียงเปิดผ้าคลุม หน้าเห็นเศรษฐีแล้วคิดว่าเอาเถอะเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแก้แค้นที่เศรษฐีพูดอย่างนี้กับเรา เขาผูกอาฆาตในเศรษฐีนั้น เมื่อได้โอกาสจึงเผานาของเศรษฐีเสียถึง7 ครั้ง ตัดเท้าโคในคอกเสีย7 ครั้งและเผาเรือน7 ครั้ง แม้กระนั้นก็ไม่อาจให้ความแค้นเคืองดับได้จึงทำสนิทชิดเชื้อกับคนใช้เศรษฐีแล้วถามว่า อะไรที่เศรษฐีรักที่สุด เมื่อทราบว่าพระคันธกุฎีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงลอบไปเผาพระคันธกุฎีนั้นขณะที่พระศาสดาเสด็จออกบิณฑบาต เศรษฐีได้ทราบความนั้นก็รีบมาเห็นพระคันธกุฎีกำลังถูกไฟไหม้เขาปรบมือด้วยความยินดี เมื่อคนทั้งหลายถามว่า ไม่เสียดายหรือพระคันธกุฎีสร้างด้วยราคาแพง เขาตอบว่า เขายินดีที่จะได้สละทรัพย์สร้างใหม่และได้บุญอีกแล้วสละทรัพย์จำนวนมากสร้างพระคันธกุฎีถวายพระศาสดาใหม่ โจรนั้นได้ทราบเรื่องของเศรษฐีแล้วคิดว่า จะต้องฆ่าเศรษฐีคนนี้เป็นแน่แท้จึงจะหายแค้น จึงซ่อนกริชเข้าไปเดินเตร่อยู่ในวิหารเป็นเวลาถึง7 วัน ก็ไม่ได้โอกาสฆ่าเศรษฐี ฝ่ายท่านเศรษฐีถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอด7 วัน ถวายบังคมพระศาสดาแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์บุรุษผู้หนึ่งเผานาของข้าพระองค์7 ครั้ง ตัดเท้าโคในคอก7 ครั้งเผาเรือน7 ครั้งและคงจะเป็นคนคนเดียวกันนั่นเองที่เผาพระคันธกุฎีข้าพระองค์ขอให้ส่วนบุญในทานนี้แก่เขาก่อน โจรได้ยินคำนั้นแล้วเกิดความทุกข์ขึ้นในใจว่า เราทำกรรมหนักเสียแล้วหนอเศรษฐีไม่ได้มีแม้แต่ความแค้นเคืองในเราผู้ทำผิดถึงป่านนี้ ยังแผ่ส่วนบุญให้เราก่อนเสียอีก ถ้าเราไม่ให้คนอย่างนี้อดโทษ เทวทัณฑ์คงจะต้องตกถึงเราเป็นแน่แท้ ดังนี้แล้วหมอบลงแทบเท้าของเศรษฐียอมรับสารภาพกรรมที่ตนได้ทำแล้วทุกอย่าง และให้เศรษฐีระลึกถึงคำพูดของตนอันเป็นเหตุให้เขาอาฆาตในเช้าวันหนึ่ง เศรษฐีระลึกได้แล้วจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าอดโทษให้ท่านขอให้ท่านอดโทษแก่ข้าพเจ้าด้วย ท่านจงลุกขึ้นไปเถิดข้าพเจ้าอดโทษให้ท่านแล้ว ถ้าท่านอดโทษ ขอได้โปรดรับข้าพเจ้าและบุตรภรรยาไว้เป็นทาสในเรือนของท่านด้วยเถิดโจรว่า เศรษฐีจึงว่า ข้าพเจ้าพูดเพียงเท่านั้นท่านยังทำแก่ข้าพเจ้าถึงเพียงนี้หากท่านอยู่ในเรือนข้าพเจ้าจะพึงว่ากล่าวอะไรท่านได้ ข้าพเจ้าอดโทษให้ท่านแล้วจงลุกขึ้นไปเสียเถิด ด้วยกรรมนั้นโจรทำกาละแล้วบังเกิดในอเวจีนรกสิ้นกาลยาวนาน บัดนี้เกิดเป็นอาชะครับเปรตถูกไฟไหม้อยู่ที่ภูเขาคิชกูฏเพราะเศษกรรมที่เหลือ พระศาสดาตรัสปุพกรรมของเปรตนั้นแล้วตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลายคนพาลทำกรรมอลามกอยู่ย่อมไม่รู้แต่ภายหลังย่อมเร่าร้อนเพราะกรรมของตนนั่นเองดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า อัฏฐปาปานิกัมมานิเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้ว